กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องเติ้ลเกม X2 Channel นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็เล่นเกมบัสอินโดนีเซียนะครับผม Bus Simulator อินโดนีเซียนะครับผมก็วิ่งกับพี่ชายนะครับผมวิ่งกับพี่ชายนะครับคนนี้นะครับผมวิ่งกับพี่ชายคนนี้นะครับผม วิ่งกับพี่เขานะชวนเขาทำคลิปนะครับผมก็ นี่เลยนะครับผมมีแต่รถคันสวยๆนะครับผมรถก็ประมาณนี้นะครับผมรถเขาก็มีบังฝนมีอะไรสวยงามนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมก็ ก็สวยงามนั่นแหละนะครับผมก็ <laughs> ก็อย่างนี้นะครับผมก็เดินทางกันเลยนะครับผมวันนี้วิ่งทริปนักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชม วิ่งทริปนักท่องเที่ยวไปส่งที่อีกบขส.1นะครับผมวิ่งส่งนักท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็เดินทางกันเลยนะครับผม ก็ เดินทางกันเลยนะครับผม บีบแกให้สัญญาณนะครับไปครับผม พี่เขาตามมาไหม ไม่ได้อันนี้นะครับผม ไม่ได้สนทนากัน มาครับผม ไปครับผมเดินทาง ก็ประมาณนี้นะผมก็เป็นคนนำนะครับผมก็เป็นคนนำพี่เขาให้ผมเป็นคนนำนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนสร้างห้อง ที่จริงพี่เขาสร้างห้องก็ผมก็จะ ตามตูดเขานะครับผมแล้วก็เดินทางกันเลยนะครับผม ไปนะครับผมแล้วก็ ชวนกันทำคลิปนะครับผมว่างๆไม่มีอะไรฝนตกนะครับผม เดินทางเลยนะครับผม โอ้ทำไมห่างกันลูกทำไมห่างกันจังลูกพี่ เป็นอะไรนั่น สงสัยพี่เขาหลับในนะครับผมเดี๋ยวจอดแป๊บ เดี๋ยวผมจอดรอเขานะครับผมแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวจอดรอเขาแป๊บหนึ่งนะครับผม วันนี้ วิ่งส่ง นักท่องเที่ยวนะครับส่งนักท่องเที่ยว ไปอีกบขส.1นะครับผมจะได้ไปต่อรถอีกนะครับผมไปส่งวิ่งจาก ขอนแก่น วิ่งจากขอนแก่นไปสมุทรปราการนะครับผมวิ่งจากขอนแก่นไปสมุทรปราการ ขอนแก่นไปสมุทรปราการนะครับผมเดี๋ยวรอรถบัสคันนั้นก่อนนะครับผม รอรถบัสคันนั้นก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็ลงมาเช็ครถก่อนนะครับเขาน่าจะมีธุรกิจไม่ใช่ธุระนะครับผมแป๊บนึงนะครับผม ก็ดูรถนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ ล้อแม็ก เป็นสกินสวยๆนะครับผมมีไฟวิ่ง โอ้โหโคตรแจ่ม มีไฟวิ่งโคตรหล่อนะครับผมแล้วก็ล้อแล้วก็ล้อก็สวยงามนะครับผม โอ้โคตรงามเลยโคตรสวย โอเคครับพี่เขามาแล้วนะครับผมแล้วก็ ไปเลยนะครับผมเดินทาง ไปครับผมเดินทางนะครับผม น่าจะ ค่อยๆไปนะครับท่านผู้ชม ค่อยๆไปนะครับผม ขี่เร็วไม่ได้ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะครับผม ไอ้เหี้ยเครื่องดับ โคต<laughs> รเท่เมื่อกี้เครื่องดับ มือผมไปถูกนะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับผม รถดับแล้วก็สตาร์ทใหม่นะครับ ไปนะครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผมพี่เขารถแรงนะครับพี่เขารถแรง พี่เขาก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะครับผม นี่วิ่งบัสนะครับผม2ทัวร์นะครับผมวิ่งบัส วิ่ง2คันนะครับวันนี้ วิ่งจากขอนแก่นไปสมุทรปราการนะครับผม ไกลอยู่นะครับไกลอยู่ ผมอาจจะขับสายๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมอาจจะขับสายๆหน่อยมันยังไม่คุ้นชินมือนะครับผมขับแต่แมคโครเนาะมาขับรถบัสก็อีกแบบนะครับผม ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยขับอยู่ โอ้มุมกล้องเอ้ย นี่ออกเส้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ขับเบี้ยว ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ต้องดูพี่เขาด้วยนะครับดูพี่เขาด้วย เดี๋ยวพี่เขาจะแตกแถวนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะอาจ จะจอดหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับผม คลิปนี้ก็มาวิ่งบัสอินโดให้ดูเฉยๆนะครับผม อาจจะเบื่อเกมแคทแล้ว หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ไปครับเดินทางเรายังไม่จอดปั๊มนะเรายังไม่จอดปั๊ม ปลายทางเรายังอีกไกลนะครับผมปลายทางเรายังอีกไกลเลย ยังไม่อันนี้นะครับปลายทางเรายังเหลือไกล เราจะยังไม่จอดนะครับผม ไปต่อไปต่อ โอ้โคตรสวยเลย ถ้าเกมแคทเป็นแบบนี้โอ้ ผมใจขาดเลยเอาจริง มุมมองข้างในนะท่านผู้ชมมุมมองข้างใน ก็เลี้ยวขวานะเฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไอ้ยาย เรียบร้อยครับท่านผู้ชมชนท้ายกันขออภัยด้วยนะครับผมขออภัยด้วยลืมบอกพี่เขา ขออภัยด้วย <laughs> ลืมบอกพี่เขาเมื่อกี้นี่ พี่เขาก็ขี่มาอย่างเร็วเลยเมื่อกี้ชนเต็มๆเลย เอาพี่เขาเด้งเหรอวะโอ้ยังไม่เด้งยังไม่เด้ง นึกว่าเน็ตกระตุกนะครับผม ไปครับผมไปเดินทาง ผมเบรกกระชั้นชิดเลยเมื่อกี้นี่ก็เลยชนกันนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผม ไปครับผมเดินทางเดินทาง อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะท่านผู้ชม เป็นหมู่บ้าน สังกะสีนะผมหมู่บ้านสังกะสี เรามา หมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่มีดีฟให้ด้วย โอ้มีดีฟให้ด้วยท่านผู้ชม ผมว่าโอ้ยฝนตกอีกแล้ว โอ้เราห่างจากพี่เขามากเลย ไปเรื่อยนะครับผมโอเคครับผมมันก็ remap มานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะครับผมใครชอบ อย่าลืมกดไลค์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะ จะได้ทำคลิปให้ทุกคนได้เล่นกันเฮ้ยให้ดูกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ